ค่ะ ลูกชาย
ปัญหาเรื่องลูกชายทะธารารัตน์ เคยไปทำแท้งมาหนึ่งครั้ง
ค่ะ
ปัญหาชีวิตคือลูกไม่ พูดกันไม่รู้เรื่อง
ดื้อ ไม่รู้เรื่อง ไม่ทำงานดื้อ
อ่าไม่ ไม่ค่อยเอาการเอางานสมองเป็นเด็ก แล้วลูกชายก็นั่งคุยคนเดียว
ค่ะถ้าถ้านั่งอยู่คนเดียวก็จะคุยแบบ
คุยคนเดียว
เออเล่านิทานอะไรอย่างเงี้ย
ท่านเทวดา มีอะไรในตัวลูกชายหรือเปล่า
ชื่ออะไรหรือท่านเอ๋ย
ลูกชายเธอชื่ออะไร
อุปการเชเอ้ยถูศรีพโลไทยกุล
ชื่ออะไรวะ
อุปการ
อุปการ
อุปการศรีพโลไทยกุล
อุปการศรีพโรไทย
สุ
อุปการ
ศรีพะโลไทยกุล
ศรีพะโลไทยกุล
ท่านเทวดาบุตรชายอุปการ มีปัญหา ขี้เกียจแล้วก็สมองอาจจะเป็นเด็กนั่งคุยคนเดียว เขา โดนกรรมของใครของตัวเขาเองหรือว่ากรรมที่แม่ ไปทำไว้
แม่มีเด็กหรือเปล่าท่าน
แม่มีทำแท้งหนึ่งคน
ก็ไม่ต้องถามเลยแหละหนาถ้ามีเด็กนั่นล่ะค่ะฟังเขาด้วยหนาแหละท่านเอ๋ย
กรรมของลูกชายที่มีชีวิตอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
และวิญญาณที่เกี่ยวกับแม่ไปทำด้วยใช่ไหม
ส่งเสริมเลยนั่นแหละหนาจึงเป็นมากมายกันแหละค่ะปิดกั้นทุกอย่างหนาแหละท่านแล
อ่าลูกเธอก็มีกรรมของส่วนตัวของเขากรรมของเธอก็ไปเบียดเบียนเขาอีก จะขอแก้ไขอย่างไรได้บ้าง
แก้ไขยังไงล่ะท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
แก้ยังไงกันเล่าหนา
แก้ให้ ลูกนี้ พูดรู้เรื่องบ้างไม่ต้องนั่งคุยคนเดียวให้สมองเป็นผู้
ต้องเอาเจ้าตัวมันมาสิครา นี่แหละหนาแหละท่านเอ๋ย
แม่ แม่มีความผิดคือไป ทำแท้งด้วยตนเองอีกหนึ่งคนแม่ก็จะขอเคลียร์ไปด้วยคำถามก็คือเด็กคนนี้ไปทำให้ลูกที่มีชีวิตอยู่มีปัญหาด้วยหรือเปล่า
ก็ใช่แหละท่านแลแต่กรรมเขาด้วยแท้นั่นแหละนะเหตุผลเป็นเช่นนี้แหละค่ะ
เพราะนั้นเรื่องของเธอ จะจ่ายให้เด็กไปเกิดก่อนหรือเปล่า
ค่ะ
อ่างั้นก็เรื่องของแม่เอาเด็กไปเกิดก่อนทำแท้งหนึ่งคนชื่ออะไร
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สิบห้าวันนั่นแหละ
สิบห้าวัน พร้อมเมื่อไหร่
พร้อมเลยค่ะ
พร้อมเลยสำหรับลูกตัวเอง
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่รู้ค่ะ
ชายหญิง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบอ่าเป็นหญิง ตกลง เธอไปทำอะไรน้องหรือเปล่า
เล่นด้วยเฉยๆหลวงตา
พี่
อ่าไม่เป็นไรเล่นด้วยแล้วมีคนอื่นมาเล่นอีกก็เปล่า คนเขาเองเล่นเขาเองเหรอ เยอะไหมเยอะ
สองทั้งหลวงตา
ลูกเธอมีวิญญาณส่วนตัวสองแล้วก็ คนนี้เขาไปแจมด้วยอีกหนึ่งใช่ไหม
เขามีกุมารมาด้วย มีผีเด็กมาด้วยสองอ่ะ
เขามีเด็กแล้วก็มีกุมารอย่างละหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
และเธอก็เป็นบัญชีคนละบัญชีกัน เธอเป็นบัญชีของแม่ แต่ว่าไปจอยกับเขา
ค่ะ
ไปถล่มมันก่อนลูกชายเขา
ค่ะ
ตามนี้ เอาเป็นว่าลูกเธอเนี่ยมันหนักเพราะว่าวิญญาณส่วนตัวเขาก็มีสองแล้วแล้วนี่ก็ส่วนของเธอไปสมทบกับเขาอีกเป็นสาม
ค่ะ
เอาเขาก็จะ ให้เธอไปเกิดแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
อ้าวเธอ ชื่ออะไรบ้างนะ
หนูนะคะ ชื่อน้าดาว
ใช่ ทัดดาว
ค่ะสวยที่สุดในสามโลกค่ะ
กินอะไรนะ
สวยที่สุดในสามโลกค่ะ
สวยที่สุดในสามโลก
ตกลงมาแนวสวยตามนี้ ทัดดาวกินข้าวเปล่า กินอะไร
ข้าวผัด ข้าวมันไก่ แล้วก็กินข้าวเหนียวพอแล้วค่ะ
ข้าวผัดข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยว
มันไก่ อ้าวเรียบร้อย ทัดดาว
นะ
ขนมนมเนยเซเว่นตามนี้
ได้ค่ะ
เสื้อผ้า
เอาชุดนางงามมาค่ะ
นางงาม นางฟ้านางงามหรือนางฟ้าวะ
นางงามกับนางฟ้าคนละอย่างกัน
นางงาม
คนละชุดกันเหรอเอาชุดนางงามชุดนางงามเขาใส่อะไรกันวะ
เหมือน
บิกินี่เหรอ
โอ้โห
อะ
ชุดว่ายน้ำ
บิกินี่เลยนะ
ชุดว่ายน้ำ
นางงามชุดว่ายน้ำชุดไหนชุดสวยเพราะว่าถึงสวยในสามโลกเลยค่ะ
ต้องมีนั่นไงสายห้อยสาย
เอาแบบไหนบิกินี่ one piece หรือ two piece
ใช่ อย่างละชิ้นนะชิ้นบนชิ้นล่างอะ
อ๋อ two piece
อ้าวจัดให้เขาหน่อยหนึ่ง
ไปจ้ะ
นางงาม two piece
ห้าขวบเจ็ดขวบ
ค่ะ
อ้าวปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
เอาอะไร
ไปผมสักสามตัวพอแล้วค่ะหลวงตา
สังฆทาน
แล้วก็ทานหนึ่งชุดค่ะ
สังฆทานหนึ่งชุดตามนี้
ค่ะ
พร้อมเมื่อไหร่นะเมษาพร้อมเลยนะ
วันนี้เลยจ้ะ
พร้อมเลย
พร้อมเลยอ่าสิบห้าวันบ๊ายบายไปได้
ค่ะ
ทัดดาวโชคดีบาย
หลวงตาตาก่อนนะคะ
จ้า
อย่าลืมพระดาวเบอร์หนึ่งนะคะ
อ๋อนี่ส่งซิกก่อน
ค่ะ
เพิ่มขึ้น
ขอให้ได้ชนะเลิศ
สโลแกนก็คือว่าจะทำทุกอย่างเพื่อทุกคนค่ะ
อ่า
โอ้ย
มีจิตใจที่เป็นจิตใจอาสาค่ะ
อ่า
ถ้าท่านใดเดือดร้อนสงสัยมานะคะ
อาจารย์
อ๋อ
อาจารย์พร้อมที่จะช่วยดูรักษาจิตใจและดูแลคุณค่ะ
จิตอาสา
ค่ะ
ช่วยเหลือประชาชน
ค่ะ
อ่าขอให้ได้ตำแหน่งสูงสุด
ได้
บายบายไปได้
ขอบคุณค่ะ
อะไรต่อไป